สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยก่อนชกครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับวันอาทิตย์ที่หกตุลาคมครับณเวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเริ่มต้นชกตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นครับคู่ที่หนึ่งครับที่ผมคัดมาครับ เพชรนพเดชครับนพเดชมวยไทยยิมครับพบกับเด่นเมืองจันทร์ครับปมงคลอินครับ มาดูทางเพชรนพเดชก่อนเลยครับเป็นมวยขวาครับสูงยาวครับเข่าเสียบแหลมปั้มตีขวางหน้าดียัดไส้แรงๆครับเจ้าตัวก็เป็นลูกชายของขาด่างครับนพเดชครับ เชื้อพ่อน่าจะแรงน่าดูครับคู่นี้ มาดูทางด้านของเด่นเมืองจันทร์บ้างครับเป็นมวยขวาครับสูงยาวเข่าแหลมเหมือนกันครับเปิดเกมสาดแข้ง ไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งครับเดินติดดีๆเลยครับ มวยคู่นี้ครับต่างคนต่างเดินครับไม่มีถอยครับมันแน่นอนครับแต่ส่วนตัวผมนะครับผมชอบไปที่เด่นเมืองจันทร์ครับปอมงคลอินครับผมว่าเด่นเมืองจันทร์น่าจะทำได้ดีกว่าครับในไฟนี้ มาครับคู่ที่สองครับ ยอดนทีครับผดุงชัยครับมวยไทยยิมพบกับฉลามเงินศิษย์ฉลามขาว มาดูทางยอดนทีก่อนเลยครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับ โอ้โหตีนหน้าดีมากเลยครับถีบดีฉลาดหลักเหลี่ยม ไอ คิว สูง ลูกชายของโกเลสครับ บรรจงยิมครับ มาดูทางด้านของฉลามเงินบ้างครับเป็นมวยซ้ายครับสูงยาวครับฝีมือครบเครื่องครับเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับต่อยแรงบู๊ดุดันวงในดีจับปั้มตีมวยมวยโอ้โหแข็งแกร่งมากครับ สำหรับเจ้าฉลามเงินครับเป็นมวยแข็งแกร่งมาก ผมส่วนตัวผมก็ชอบฉลามเงินอยู่แล้วนะครับ เอาคู่นี้ครับส่วนตัวผมนะครับ ผมให้ไปที่ฉลามเงินครับเพราะว่าผมชอบฉลามเงินอยู่แล้วแต่ว่า มาเจอกับยอดนทีผมว่ายอดนทีไม่น่าไหวครับดู มาครับคู่ที่สามครับ ดาบดำครับปตทครับทองทวีครับพบกับเด็กดอยครับ ที เอ็น มวยไทย มาดูทาง มวยมวยเข่ากันเลยครับอย่างดาบดำครับเก๋าครับเตะต่อยแรงล็อกรัดตีเหนียวแน่นครับ เหลี่ยมเข่านี่เด้งตีทำได้ดีมากครับมีแรงฮึดตลอดครับ สำหรับดาบดำนะครับเอามาดูทางเด็กดอยมั้งครับ มวยซ้ายครับเตะขาเจาะยางครับหมัดหนักๆเลยศอกสวนอันตรายโคตรๆใจสู้ดีครับ หนักแรงทุกลูกแน่นอนครับสำหรับเด็กดอยครับ ส่วนตัวผมนี่ก็ เด็กดอยนี่ก็ทำได้ดีนะครับ ส่วนตัวผมนะผมก็ชอบนะเด็กดอยแต่ว่าถ้าให้ มาเจอกับดาบดำไฟนี้ผม ผมให้ไปที่ดาบดำครับปตททองทวีครับ มวยรุ่นน้องนี่น่าจะสดกว่าครับลูกเล่นเยอะด้วยครับปลาย ไม่รู้เอาแรงมาจากไหนครับปลายปลาย แก้เกมได้ดีฉลาดครับ ไอ คิว สูงครับสำหรับดาบดำนะครับคู่นี้ผมให้ไปที่ดาบดำครับ มาครับคู่ที่สี่ครับคู่เอกของรายการครับ ปานเทพครับเอกเมืองนนท์ครับพบกับราชเดชครับ ที เอ็น มวยไทยยิมครับมาดูทางด้านของปานเทพก่อนนะครับเป็นมวยขวาครับสูงยาวเข่าแหลมครับเปิดเกม ค้ำแทงคว้าคอแทงยัดไส้แรงๆครับปลายมีฮึดตลอดครับ เข่าแทงยัดไส้นี่โอ้ แทงทีไส้แตกได้เลยครับ <laughs> มาดูทางด้านของราชเดชมั้งครับเป็นมวยซ้ายครับ ฝีมือคล่องครับครบเครื่องเลยแข้งซ้ายต่อยซ้ายแรงๆหนักๆแน่นอนครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับรวดเร็วเขาออกรวดเร็วมากครับสำหรับราชเดชนะครับ มวยระดับ ไอ คิว สูงเลยครับราชเดชฉลาด ไอ คิว ดี คู่นี้ครับ มวยน่าดูครับขวาเจอซ้ายครับส่วนตัวผมนี่ผม ชอบไปที่ปานเทพครับเอกเมืองนนท์ครับอาวุธเขาดีกว่าแน่นอนครับเข่าดี เข้าก็ดีเข่าก็ดีหนักแรงเปลี่ยนรูปแบบการชกไปเรื่อยๆครับไม่มีซ้ำครับลูกเล่นเยอะครับ คู่นี้ผมให้ไปเลยครับ ปานเทพเอกเมืองนนท์ มาครับผมทีเด็ดมวยเดือดครับก็ให้พี่ๆน้องๆครับหมัดมวยครับ ได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ครับให้กับตัวเองครับในแมตช์ต่อๆไปครับของรายการต่างๆครับ สวัสดีครับ